ทุกคน วันนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักในโซเชียลมาฝากค่ะ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งน่ารัก ทั้งฮา ทั้งบังเอิญบังเอิญแบบสุด ๆ คืออยู่ดี ๆ ช้างไทยของเราค่ะ ถูกขนมาบนรถ 10 ล้อ แล้วดันไปเจอรถบรรทุกอ้อยจอดข้าง ๆ ตอนติดไฟแดงพอดี แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ น้องช้างไม่รอช้าเลยค่ะ ยื่นงวงปื๊ด หยิบอ้อยขึ้นมากินกลางสี่แยกแบบไม่เกรงใจใครทั้งนั้น โซเชียลคือคอมเมนต์กันสั่น ทั้งขำ ทั้งเอ็นดู ทั้งงงว่านี่มันบุฟเฟต์ไฟแดงหรือยังไง เรามาเม้าท์พร้อมกันค่ะ คลิปนี้ถูกถ่ายจากรถที่ขับตามหลังรถขนช้างค่ะ มีช้างอยู่บนรถ 10 ล้อ แยกกันคันละตัว ขับมาตามถนนใหญ่เหมือนการขนส่งทั่วไป แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก รถทั้งสองคันมาติดไฟแดงพร้อมกัน และบังเอิญมาก มีรถบรรทุกอ้อยขับมาจอดเคียงคู่พอดี ทีนี้ค่ะ น้องช้างทั้งสองตัวเห็นอ้อยเต็มคันรถ แถมใกล้งวงระดับพอดีเป๊ะ คือไม่ต้องคิดค่ะ จ้วงสิคะ คันหน้าดึงอ้อยตรงหัวรถ ส่วนคันหลังก็จัดจากท้ายกระบะ คนถ่ายคลิปคือหัวเราะลั่นเลย เพราะมันทั้งน่ารัก ทั้งซุกซน และดูเป็นธรรมชาติมาก ๆ เราไปดูความคิดเห็นของชาวเน็ตกันค่ะ มีทั้งฮา ทั้งเอ็นดู ทั้งให้ข้อมูลจริงจังเลย ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รีบ ๆ เอามาตุนไว้ เดี๋ยวไฟเขียว คอมเมนต์ต่อมาว่า หลักฐานคาปากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อีกท่านให้ความคิดเห็นว่า นึกถึงเพลงนี้ อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย ท่านถัดมาคอมเมนต์ว่า นี่แหละที่เขาเรียกว่า อ้อยเข้าปากช้างของจริง อิอิ มีอีกท่านเข้ามาเสริมว่า โจรอะไร น่ารักจังเลย ส่วนคอมเมนต์นี้กล่าวว่า จำเพาะเจาะจงให้รถอ้อยมาจอดข้างรถช้างอีก หวานคอช้างสิครับ ทั้งจกใส่ปาก ทั้งตุนไว้บนรถ น่ารักทั้งสองตัว ฉลาดแท้ช้างไทย คอมเมนต์ถัดมาเขียนว่า ติดไฟแดงสักครึ่งวันเลยท่าจะดี อีกท่านให้ความคิดเห็นว่า คนขับรถ 10 ล้อคงนึกในใจว่า ตำรวจครับ ไฟเขียวสักทีเถอะ อ้อยผมจะหมดแล้ว ถัดมาเป็นคอมเมนต์ขำๆ ว่า จังหวะเป๊ะ เวลาเป๊ะ สถานที่เป๊ะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น น่ารักจริงๆ อีกท่านเข้ามาว่า ถ้าไฟเขียวนานกว่านี้ สงสัยวัตถุดิบคงไปไม่ถึงโรงงานน้ำตาลแน่ๆ มีคอมเมนต์สั้นๆ ว่า บุฟเฟ่ต์จำกัดเวลา 60 วิ คอมเมนต์ต่อมาว่า QC เช็คคุณภาพความหวานก่อนส่งเข้าโรงงาน อีกท่านร่วมแซวว่า บรรทุกน้ำหนักเกิน ทอนออกหน่อยเดี๋ยวโดนโบก น้องเป็นห่วง คอมเมนต์แนวห่วงใยจริงจัง ท่านนี้เข้ามาแสดงความห่วงใยว่า รถน่าจะมีฝาท้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัย อีกท่านให้ความคิดเห็นเชิงกังวลว่า รถบรรทุกช้างอยากให้ปรับเป็นรถใหญ่ และมีฝาเหล็กกั้นด้านหลัง เพราะช้างตัวใหญ่และหนัก โซ่อาจรับน้ำหนักไม่ได้ถ้าเกิดแรงกระแทก เป็นห่วงครับ สัตว์ใหญ่มีน้อยและรักษายาก มีคนแสดงความสงสารว่า น่าสงสารน้องนะคะ กินได้นิดเดียวเอง คงหิวมาก แถมอากาศก็ร้อน แต่น่าเอ็นดูจริงๆ คอมเมนต์สุดท้ายเป็นเชิงสะท้อนสังคมว่า ดูแล้วก็นึกถึงวัฒนธรรมเก่าๆ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า สมัยก่อนตามต่างจังหวัด ใครๆ ก็รู้จักกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แต่สมัยนี้อยู่บ้านติดกันยังไม่คุยกันเลย แต่คลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ยังทำให้เห็นว่าเราก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ เหมือนช้างไปกินอ้อยจากรถอีกคันนี่แหละ อยู่ร่วมกันก็ช่วยกันแบบนี้ค่ะ จริงๆ แล้วค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ เพราะช้างเป็นสัตว์ที่จำกลิ่นได้ดีมาก โดยเฉพาะกลิ่นของหวานๆ อย่างอ้อยหรือแตงโม พอรถขนอ้อยจอดอยู่ในระยะประชิด น้องช้างก็คืออยู่ในจุดโอกาสทองของชีวิตมากๆ นอกจากนี้เวลาขนส่งช้างไกลๆ เจ้าหน้าที่มักให้ผลไม้บำรุงระหว่างทาง ซึ่งอ้อยถือเป็นอาหารยอดนิยมเลยค่ะ ดังนั้นการที่ช้างเจออ้อยเต็มคันรถ มันก็เหมือนเราเจอของชอบแบบเปิดฝาไว้ แต่อีกมุมที่ต้องคิดคือ ถ้าอ้อยหล่นหรือช้างเอนไปมากๆ มันอาจเกิดอันตรายได้เหมือนกัน ดังนั้นคลิปนี้น่ารัก แต่ก็สะท้อนให้เห็นเรื่องความปลอดภัยในการขนส่งสัตว์ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ คือดูคลิปนี้แล้วอดคิดไม่ได้เลยค่ะ ว่าถ้าช้างพูดได้ น้องคงบอกว่า ไม่ใช่ขโมยนะคะ แค่ตรวจสอบคุณภาพก่อนเข้าโรงน้ำตาล หรือบางทีอาจเป็นบริการใหม่ Grab อ้อย ส่งด่วนถึงงวง บางทีรถอ้อยก็ต้องติดป้ายว่า งดบริการระหว่างไฟแดง ช้างดึงง่าย เพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคน สุดท้ายนี้คลิปนี้ทำให้เราเห็นว่า บางทีความน่ารักของสัตว์ก็เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงจริงๆ มันเป็นภาพที่ทั้งอบอุ่น ทั้งธรรมชาติ และทำให้เรามองช้างในมุมที่ใกล้ชิดขึ้นมามากเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ น่ารัก ซุกซน หรือควรมีมาตรการอะไรให้ปลอดภัยขึ้น คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ